ลัคนาราศีพฤษภเช็คดวงการงานกันนะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับชาวพฤษภมีดาวราหูนะครับเจ้าเรือนกัมมะนะครับเรื่องการการเงินการงานอาชีพหน้าที่นะครับเดือนนี้ราหูกับเสาเป็นเรื่องของการเงินด้วยนะครับการงานมีโอกาสทำอะไรมันโอกาสสำเร็จสูงครับงานใหญ่ๆยิ่งสำเร็จนะใครเป็นพนักงานประจำงานบริษัทจะได้รับโปรเจกต์โครงการงานใหญ่ๆยาก จะทำยากๆนะจะทำได้ดีในเดือนนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยดาวพฤหัสบดียังเป็นตำแหน่งอยู่ที่เรือนสหชะนะครับเรื่องของการทำงานกับคนหมู่มากคุณทำได้ดีมากๆครับถือว่าดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของโชคของลาภด้วยนะการทำงานประจำมีเรียกว่าโชคลาภจากการทำงานโชคลาภจากความสำเร็จเรื่องของ เงินเพิ่มพิเศษหรือว่าของกำนันสินน้ำใจรวมถึงเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับโดยรวมถือว่างานจะอาจจะวุ่นๆนิดนึงนะครับในเดือนนี้ แล้วก็ดาว ดาวพระศุกร์นะเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะมาเป็นเกษตราธิบดีความหมายดีนะครับในช่วงนี้ดวงชะตาคุณพิเศษงานยากคุณทำได้งานมีการแข่งขันสูงคุณจะทำได้เป็นผู้ชนะนะครับมีโอกาส ก้าวหน้าสูงครับใครทำมาค้าขายเจ้าของกิจการร้านค้าช่วงนี้ขายดีเป็นอย่างยิ่งนะครับแบบเทน้ำเทท่าแล้วก็ดวงชนิดคือคุณจะขายดีเด่นที่สุดใน ถ้าคู่แข่งธุรกิจเดียวกันคุณจะเหนือกว่าเขานะครับหยิบจับทำอะไรทำให้เต็มที่ลูกค้าเข้ามาเยอะๆมากๆนะครับที่สำคัญโดยเฉพาะการค้าขายออนไลน์แล้วก็โซเชียลมีเดียเรียกว่ารับทรัพย์รับโชคกันไปเลยนะครับ ท้ายนี้ครับขอท่านมีดวงชะตาที่ดีการงานเจริญก้าวหน้าครับ ลัคนาราศีพฤษภเช็คดวงการเงินกันนะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชาวพฤษภครับมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับตลอดทั้งเดือนยัง ครองมาตรฐานที่ดีนะครับแต่ว่าในตำแหน่งในเรือนนี้ก็คือมันรายได้ยังคงต่อเนื่องอาจจะ มีรายจ่ายอยู่บ้างนะเพราะว่าในเรือนอริมันมีรายจ่ายที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันคาดหวังนะครับมันมีเกิดขึ้นจุกจิกกวนใจบางครั้งเป็นเรื่องของ การซ่อมแซมปรับปรุงดูแลบ้านหรือที่พักอาศัยหรือ ร้านค้าธุรกิจต่างๆดูให้ดีนิดนึงครับบางท่านทำงานประจำก็หมายถึงมีรายจ่ายเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือว่ารถรานะครับพันธุก็ดูให้ดีแต่โดยรวมถือว่ารายได้นะ ก็ยังปกติดีในครึ่งเดือนแรกนะครับแล้วก็ถ้าดาวอาทิตย์ย้ายหนีแล้วดาวอาทิตย์ที่มันดับอยู่นะครึ่งเดือนหลังก็มีเกณฑ์ที่รายได้ดีขึ้นแล้วก็รายจ่ายควบคุมได้นะไม่ได้ กังวลอะไรแล้วนะครับถือว่าเกณฑ์เกณฑ์เรื่องของการเงินในครึ่งเดือนหลังกลับมาดีกลับมาฟื้นนะครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้ารายได้คล่องตัวขึ้นแน่นอนและที่สำคัญเรื่องของการปิดดีล การค้าการขายสำคัญสำคัญจะทำได้ดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับใครเป็นนักลงทุนสายความรู้ความสามารถเป็นเทรดเดอร์ซื้อมาแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไปนะถือว่าหยิบจับทำอะไรทำได้เต็มที่ตลอดทั้งเดือนโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังครับครึ่งแรกก็ดูแลให้ละเอียดรอบคอบนิดนึงใครเป็นนักลงทุนสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโชคลาภเด่นนะครับครึ่งเดือนหลังค่อนข้างจะ โดดเด่นแล้วก็ชัดเจนมากครับโดยรวมถือว่าการเงินดีก็ระวังรายจ่ายครึ่งเดือนแรกแค่นั้นครับท้ายนี้ขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดี ดวงเศรษฐีเฮงๆรวยๆครับ ลัคนาราศีพฤษภเช็คดวงสุขภาพกันนะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชาวพฤษภโดยรวมเดือนนี้ไม่ได้น่ากังวลครับถือว่าดาวดีดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีครับหมายถึงสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์แข็งแรงขึ้นฟื้นขึ้นเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนหน้านี้นะรักษายืดยื้อเป็นๆในหายนะในเดือนนี้รีบรักษาครับดาวเป็นตำแหน่งนี้เด่นที่สุดในรอบหนึ่งปีนะครับในเดือนนี้จะทำอะไรเรื่องของการรักษาดูแลสุขภาพหายได้เร็วหายได้ขาดรักษาแล้วถูกกับโรคถูกกับดวงนะครับที่สำคัญนะดาวอังคารเนี่ย เป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับตำแหน่งนี้หมายถึงว่า ทำอะไรก็มักจะสำเร็จทุกเรื่องนะครับโอกาสที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางสำเร็จทุกเรื่อง แต่ถามว่ามีเรื่องต้องระวังไหมก็มีอยู่นะเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยมา มาดับในครึ่งเดือนแรกครับเจริญพันธุหมายถึง มีเกณฑ์ต้องได้ซ่อมบ้านหรือว่าซ่อมยวดยานพาหนะรถรานะครับก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเตือนเรานะครับจะได้มีอะไรรีบไปตรวจตาซ่อมแซมยวดยานพาหนะ ซ่อมรถยนต์ซ่อมจักรยานยนต์ก็ดีนะครับจะได้ทำวงรอบแล้วจะรักษาอายุอายุการใช้งานและตัวคุณเองก็จะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนี่รู้ดวงก่อนเพื่อสิ่งนี้นะครับ ทั้งนี้ครับโดยรวมถือว่าวาสนาก็ดีเด่นแล้วก็ส่วนร่างกายก็แข็งแรงขึ้นฟื้นขึ้นไม่ได้มีอะไรน่ากังวลครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปครับ ลัคนาราศีพฤษภเช็คดวงความรักกันนะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับชาวพฤษภท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนคนรักอยู่แล้วครับเดือนนี้ดาวพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีครับความรักโดยรวมดีมากๆครับดีโดย เราดีแบบสนับสนุนช่วยเหลือกันดีโดยเฉพาะดวง support กันนะครับเติมเต็มให้กำลังใจกันด้วยที่สำคัญเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยมาคอยสนับสนุนอีกนะครับเรียกว่าในครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเป็นดวงชะตาที่ส่งเสริมการทำมาหาเงินการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนี่ประกอบอาชีพร่วมกันกับแฟนกับความรักธุรกิจไปได้ดีความรักดีการเงินดีมากๆนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ยังโสดนะครับช่วงนี้ดาวพระพุธไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับช่วงนี้ในเดือนนี้ต้องบอกว่าคนโสด อาจจะ มีโอกาสเจอกับคนเข้ามาพูดคุยอยู่บ้างแต่คุณอาจจะไม่ได้ชอบใจอะไรเท่าไหร่แต่ลองคุยได้นะครับหรือว่าดวงช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ระยะยาวเราสื่อสารกันเข้าใจกันดีแล้วก็ที่สำคัญเรียกว่าเป็นดวงอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีหลักฐานฐานะที่ดีด้วยนะครับดวงคนรวยนะครับพูดคุยกันได้ดูใจกันยาวๆนะเพราะว่าดาวอาทิตย์ยังมา อ่อนกำลังอยู่ในครึ่งเดือนแรกนะครับครึ่งเดือนหลังถือว่าไม่ได้มีปัญหาคนโสดก็คุยกันได้ครับ ท้ายนี้ครับขอท่านมีดวงชะตาที่ดีมีความรักที่ดีมีคนรักที่ดีตลอดไปครับ